สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับครู Thitima Kanachan ครูกุ้งค่ะ ในวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3
สำหรับหนังสือที่ใช้เรียนในวิชาการงานอาชีพชั้นป .3 ก็จะมีดังนี้ค่ะ เล่มนี้เป็นหนังสือเรียนนะคะ ซึ่งจะเป็นเนื้อหาทั้งหมด เอาไว้ให้นักเรียนอ่านทบทวนเพิ่มเติมค่ะ ส่วนเล่มนี้จะเป็นชุดกิจกรรม เอาไว้ใช้ทำแบบฝึกหัดค่ะ เรามาดูในส่วนการให้คะแนนนะคะ การให้คะแนนจะเก็บจากชิ้นงาน ใบงาน และแบบฝึกหัดจำนวน 50 คะแนนค่ะ คะแนนสอบกลางภาค 20 คะแนน คะแนนสอบปลายภาค 30 คะแนน รวมเป็น 100 คะแนนค่ะสำหรับในวันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 งานบ้าน ในหัวข้อเรื่อง กระบวนการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัว และส่วนรวมค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกชื่อการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัว และส่วนรวมได้ค่ะ 2. อธิบายกระบวนการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัว และส่วนรวมได้ และ 3. เห็นประโยชน์ของการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัว และส่วนรวมค่ะ ก่อนอื่นคุณครูก็ขอยกตัวอย่างงานทั้ง 3 ประเภทก่อนนะคะ การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง เช่น การเก็บอุปกรณ์การเรียน การผูกเชือกรองเท้าด้วยตนเอง ซึ่งงานเหล่านี้นักเรียนก็สามารถทำเองได้เพื่อไม่ให้เป็นภาระของผู้ปกครองค่ะ ต่อไป การทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัว เช่น การประกอบอาหาร การล้างจาน หรือการกวาดบ้านค่ะ ซึ่งงานเหล่านี้นักเรียนก็สามารถแบ่งเบาภาระผู้ปกครองได้ค่ะ และการทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวม เช่น การทำความสะอาดห้องเรียน หรือการช่วยงานในที่สาธารณะค่ะ ซึ่งงานเหล่านี้ฝึกให้เรารู้จักหน้าที่และความรับผิดชอบต่อส่วนรวมค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัว และส่วนรวมกันค่ะ ซึ่งการทำงานเป็นกิจกรรมที่ทำแล้วมีประโยชน์ งานบางอย่างมีประโยชน์ต่อตนเอง งานบางอย่างมีประโยชน์ต่อครอบครัว และงานบางอย่างมีประโยชน์ต่อส่วนรวมค่ะ การทำงานควรทำด้วยความเอาใจใส่ และทำอย่างถูกวิธี เพื่อให้ได้ผลงานที่ดีและมีคุณภาพค่ะ และอย่าลืม การทำงาน จะต้องทำงานอย่างเป็นขั้นตอนด้วยนะคะ แต่เอ๊ะ เพราะอะไรการทำงานต้องมีขั้นตอนครับ เพราะการทำงานตามขั้นตอนจะทำให้เราประหยัดเวลา ประหยัดแรงงาน และประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ เรามาดูกระบวนการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัว และส่วนรวมค่ะ มีทั้งหมด 3 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 การวางแผนการทำงาน ขั้นตอนที่ 2 การทำงานตามแผน ขั้นตอนที่ 3 การประเมินผลการทำงานค่ะ เรามาดูในขั้นตอนที่ 1 กันก่อนนะคะ คือขั้นการวางแผน เป็นการกำหนดเป้าหมายในการทำงาน กำหนดวิธีการทำงาน และกำหนดวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานค่ะ อย่างเช่นเรากำลังจะกวาดบ้าน เราก็จะต้องมีการกำหนดเป้าหมายว่าเราจะกวาดบ้านให้สะอาด กำหนดวิธีการว่าจะกวาดบ้านโดยวิธีใด และกำหนดวัสดุอุปกรณ์ในการกวาดบ้านนะคะ เช่น ไม้กวาด ที่ตักผงค่ะ ขั้นตอนที่ 2 การทำงานตามแผน คือการปฏิบัติงานโดยวิธีการทำงานและวัสดุอุปกรณ์ ในการทำงานตามที่วางแผนไว้เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย อย่างเช่น เรากำลังจะกวาดบ้านนะคะ เราก็กวาดบ้านให้สะอาดตามวิธีการและวัสดุอุปกรณ์ตามที่เราวางแผนไว้ค่ะ เราก็จะกวาดบ้านตามขั้นตอนนะคะ โดยการจับไม้กวาดดอกหญ้า กวาดจากด้านในไปด้านนอก หรือกวาดจากด้านบนลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็กวาดเอาฝุ่นมากองรวมกันไว้ และใช้ที่ตักผง ตักขยะหรือเศษผงนะคะ ไปทิ้งในถังขยะให้เรียบร้อยค่ะ อย่างนี้คือการทำงานตามแผนค่ะ และขั้นตอนที่ 3 คือการประเมินผลการทำงานค่ะ เป็นการตรวจสอบดูผลงานที่ทำไปแล้วว่าสำเร็จตรงตามเป้าหมายหรือไม่ มีข้อบกพร่องอย่างไร จะได้ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นค่ะ อย่างเช่น ในการกวาดบ้านที่เราได้ทำไปแล้ว นักเรียนสามารถให้ผู้ปกครองมาช่วยตรวจสอบดูผลงานของเราได้นะคะ ถ้าผู้ปกครองบอกว่า ใต้โต๊ะยังมีเศษผงอยู่เลย เราก็สามารถปรับปรุงแก้ไขโดยการนำไม้กวาดไปกวาดให้สะอาดเรียบร้อยค่ะ ถือว่าเป็นการแก้ไขผลงานให้ดีขึ้นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ในการเรียนรู้เรื่องกระบวนการทำงาน คุณครูก็จะมาสรุปให้เด็กๆได้ฟังกันอีกรอบนะคะ กระบวนการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัว และส่วนรวม มี 3 ขั้นตอนนะคะ เมื่อทำตามขั้นตอนแล้ว จะช่วยให้เราทำงานได้ประหยัดเวลา ประหยัดแรงงาน ประหยัดค่าใช้จ่าย และได้ผลงานที่มีคุณภาพค่ะ ช่วง ชวนคิดชวนทำ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนลองตอบคำถามกันนะคะ โดยนำตัวเลขขั้นตอนกระบวนการทำงานไปใส่ในข้อความต่างๆนะคะ เรามาดูกันค่ะ หมายเลข 1 การวางแผนการทำงาน หมายเลข 2 การทำงานตามแผน หมายเลข 3 การประเมินผลการทำงานค่ะ เรามาดูข้อความแรกนะคะ ว่าจะต้องใส่กระบวนการทำงานในหมายเลขใด ตั้งเป้าหมายในการกวาดบ้านให้สะอาด เด็กๆคิดว่า ข้อความนี้น่าจะเป็นกระบวนการทำงานข้อใดคะ ข้อไหนคะ ถูกต้องค่ะ ข้อ 1 ค่ะ เป็นกระบวนการทำงาน การวางแผนการทำงานก่อนนะคะ ต่อไปข้อความที่ 2 ตรวจดูว่ากวาดบ้านได้สะอาดเรียบร้อยแล้ว ข้อไหนคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องค่ะ ข้อ 3 ค่ะ เป็นการประเมินผลการทำงานเมื่อเราทำงานเสร็จแล้วนั่นเองค่ะ ข้อความที่ 3 กวาดบ้านตามที่วางแผนไว้ เป็นกระบวนการข้อไหนคะ ข้อไหนเอ่ย ถูกต้องค่ะ ข้อ 2 ค่ะ การทำงานตามแผนที่เราวางเอาไว้นั่นเองค่ะ ต่อไป ข้อความที่ 4 ยังมีเศษขยะใต้โต๊ะ ทำการกวาดใหม่ให้สะอาด เป็นกระบวนการข้อไหนคะ ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ ต่อไปข้อความสุดท้าย กำหนดว่าจะใช้ไม้กวาดดอกหญ้าที่ตากผงในการกวาดบ้าน เป็นกระบวนการข้อไหนคะ ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ เป็นการวางแผนการทำงานก่อนนะคะ ว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไร ใครตอบถูกหมดเลยคะ เก่งมากๆเลยค่ะ
งานที่มอบหมาย ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดวิชาการงานอาชีพหน้า 14 ค่ะ แบบฝึกหัดวิชาการงานอาชีพหน้า 14 ข้อ 1 ให้นักเรียนสังเกตภาพแล้วระบายสีลงในวงกลมมุมล่างซ้ายของภาพ สีแดงสำหรับภาพที่เป็นการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง สีเขียวสำหรับภาพที่เป็นการทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัว และสีเหลืองสำหรับภาพที่เป็นการทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมค่ะ การส่งงานให้นักเรียนเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น เลขที่ ทุกหน้าที่ทำแบบฝึกหัด แล้วถ่ายรูปส่งคุณครูประจำชั้นในไลน์กลุ่มห้องเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกับการเรียนวิชาการงานอาชีพได้ใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ